คำเตือน วิดีโอต่อไปนี้เป็นแค่การนำเสนอ วิธีการซ่อมสร้าง ไม่มีเจตนาประชดประชัน ถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขอโทษด้วยละกัน รู้เรื่องจบ
สวัสดีครับ Jeed DIY วันนี้เราก็มาต่อการฟื้นฟูแบตเตอรี่ด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ep สอง ก็ อี พี นี้ก็จะเป็นการฟื้นฟูแบตเตอรี่ด้วย พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวปรับรอบมอเตอร์นะครับ วงจรก็ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ซึ่งคราวที่แล้วคือวงจรตัวนี้นะฮะ พอจำได้นะครับ แล้วก็ก็คือวงจรตัวนี้นี่ ตัวนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ เข้าแบตเตอรี่นะฮะ พอจำกันได้นะครับ เราก็มาเริ่มเลย ต่อที่เราจ้ำจากหนึ่งมาสามแล้วสองมาสี่นะฮะ ลากไปเข้าตัวสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้ผมใช้สวิตช์ เอ ซี นะครับ อ่า สองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะ คือมาปรับ boost ตัว step up นะฮะ มาเป็นสวิตช์เปิดปิดตัว step up ผ่านจาก step up ไปเข้าเบรกเกอร์ ผ่านเบรกเกอร์ เอาเส้นสีแดงก่อนนะครับ ก็จะมาเข้ารางต่อไฟนะครับ เห็นไหมฮะ มาเข้ารางต่อไฟ เข้ารางต่อไฟ ออกจากรางต่อไฟไปที่ตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวปรับรอบมอเตอร์นะครับ ผ่านตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม มาที่ อ่า ขั้วลบ มาที่วัดโวลต์นะฮะ อ่า พีจุด วัดแอมป์นะครับ แล้วก็มาเข้าที่รางต่อไฟรางที่สองนะครับ ส่วนขั้วบวกเนี่ยเราก็ไปผ่านไดโอดบิดก่อนนะครับ แล้วก็มาเข้ารางต่อไฟ แล้วก็ต่อตัววัดโวลต์ ดูว่าไฟหลังจาก อ่า ที่มาจาก พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยนะฮะ มากี่โวลต์ แล้วก็แอมป์กี่แอมป์นะครับ แล้วก็ต่อพ่วงเข้าแบตเตอรี่ที่เราทำการฟื้นฟูนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็จ้ำไปสาม สอง จ้ำไปสี่เหมือนเดิมนะครับ เพื่อรอแผงวงจรตัวปรับรอบมอเตอร์อีกวงจรหนึ่งนะครับ ถ้าอ่า แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะฮะ ผมก็ซื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งแผง เพื่อมาต่อหลังเบรกเกอร์ที่ต่อ ต่อหลังเบรกเกอร์นะครับ ที่ออกมาจาก boost step up เนี่ยนะฮะ ผ่านเบรกเกอร์เราก็นำแผงที่สองเนี่ย มาต่อจ้ำอีกทีหนึ่ง ถามว่าทำไมถึงต้องใช้สองแผง เพราะว่าแผงแรกเนี่ย เราเป็นตัว main หลัก ผมกันว่าเดี๋ยวเราสับแผงไปสับแผงมา คือหมายถึงถอดนะฮะ ถอดใส่นู่นใส่นี่แล้วจะเกิดการผิดพลาดได้ ผมก็เลยลงทุนซื้ออีกแผงหนึ่งมาเลย แล้วปรากฏว่าไปซื้อมาปุ๊บ น้องชายมีแผงโซลาร์เซลล์ที่ไม่ได้ใช้ แปดสิบ วัตต์ ให้มาอีกแผงหนึ่ง ก็สรุปตอนนี้ผมมีทั้งหมด สาม แผง ก็ดีครับ ผมจะได้มาทำการฟื้นฟูได้ ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น แคปวงจรไว้ก่อนได้นะครับ ใครอยากจะทำตามก็ทำได้นะฮะ หลักการทำงานของเขาก็คือเวลาเราชาร์จแบตเตอรี่ลงลูกหลักถูกต้องไหมครับ แบตเตอรี่ลูกหลักเนี่ยเปรียบเสมือนวงจรอ่าผิดจุด เปรียบเสมือน switching อะฮะ คือเราจะดึงไฟจากแบตลูกแรกเนี่ยนะครับ ไปที่ boost นะฮะ เพิ่มกระแสไฟไปที่ตัวปรับรอบมอเตอร์เนี่ยนะฮะ พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ย เพื่อไปทำการดูว่าแบตเตอรี่ที่เราได้มาเนี่ย ทุกเป็นแบตตันไหม แบตทุกเซลล์เนี่ยสามารถฟื้นฟูได้หรือเปล่า มีอะไรผิดพลาดบ้างไหมอะไรเนี้ยฮะ กับแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าเราต้องมี boost ตัวนี้นะฮะ เพื่อเพิ่มกระแสให้เขาเพิ่มโวลต์นะฮะ ให้ไปเลี้ยงในวงจร เมื่อเราทำการดูว่าแบตเตอรี่ที่เราได้มาเนี่ย ทุกเซลล์ ทุกเซลล์นะครับ มีการตอบสนองได้ทุกเซลล์เป็นอย่างดี เราก็จะทำการปรับ boost เนี่ยนะฮะ ลงแล้วก็ปิดเบรกเกอร์ เราก็จะสับเบรกเกอร์ของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ มายิงตรงผ่านตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็ไปฟื้นฟูแบตเตอรี่ต่อไปนะครับ หลักการการฟื้นฟูแบตเตอรี่ของผมเนี่ย หรือวิธีการเนี่ยนะครับ ก็คือผมจะเลือกแบตที่ไม่บวม แผ่นธาตุไม่แตก ไม่แตกอะไม่แตกมากอะฮะ อาจจะมีแตกบ้างแต่ไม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 ่ถึงกับมากถ้ามากเนี่ยก็ก็คือตัดทิ้งเลยไม่เอา เอามาทำการฟื้นฟู ก่อนที่จะฟื้นฟูเนี่ยผมก็จะวัดค่า ซี ซี เอ วัดค่าน้ำกรด แล้วก็วัดโวลต์ว่าเขามีเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็จดเก็บเอาไว้นะครับ จดเก็บเอาไว้จน เราทำการฟื้นฟูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาวัดค่า ซี ซี เอ อีกครั้งหนึ่งว่าก่อนฟื้นฟูกับหลังฟื้นฟูแล้วเนี่ย อันไหนดีกว่ากัน มีค่าแตกต่างกันมากไหม ถ้ามีค่าแตกต่างกันมากก็ก็เอาครับ ถ้าแตกต่างกันไม่มาก สมมุติว่าก่อนทำเนี่ยมีอยู่ที่ สองร้อย ซี ซี เอ ทำไปแล้วมี สองร้อยสิบ หรือ สองร้อยยี่สิบ สมมุตินะครับ อันนี้คือสมมุติ อย่างนี้ก็ถือว่าไม่เอาฮะ เราก็ขายไปดีฝ่า หรือจะมาใช้งานในแผงโซลาร์เซลล์ได้ไหมฮะ ก็ได้ หมายถึงว่าเรามาใช้ใช้ไฟในบ้านได้ไหม มันก็ได้ครับ แต่มันได้ไม่นานนะ เพราะ ซี ซี เอ เขาน้อย แบตที่ผมมาทำการฟื้นฟูครั้งนี้นะฮะ เป็นแบต จี เอส อ่า เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับ เดี๋ยว คอยดู ถัดตัก อ่า ถัดจากวงจรนี้นะฮะ เป็น เป็นรายการต่อไป ก็ วงจรก็มีแค่นี้ครับ ส่วน เจ็ด กับ แปด เนี่ย ก็จะเป็นต่อ วงจรปรับความถี่ ซึ่งจะเป็นคลิปต่อไปตอนนี้ ส่วนตัวจริงอะผมได้ต่อไปเรียบร้อยแล้วทดลองแล้วมีปัญหาผมกำลังหาวิธีการแก้ไขอยู่ ว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาเราต่อยิงตรงจากแผง โซลาร์เซลล์เลยเนี่ยลงไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า เราจะใช้ตัว ปรับความถี่ พี ดับเบิลยู เอ็ม ปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าตัวปรับรอบอ่าปรับความถี่เนี่ยปรากฏว่ามันทำงานควบคู่ไปด้วย ตอนนี้กำลังหาสาเหตุอยู่ครับว่ามันเป็นเพราะอะไร ก็จะทำการแก้ไขแล้วก็จะลงคลิปต่อไปให้ดูครับว่า วิธีการมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วน อี พี นี้ ก็แผงวงจรก็มีตามนี้นะฮะ แล้วก็ดูคลิปการทำงานจริงต่อไปครับ หลังจากดู แบบวงจรของการฟื้นฟูแบตเตอรี่ พี ดับเบิลยู เอ็ม การปรับรอบมอเตอร์แล้วนะครับ อันนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนที่ผม ทำการฟื้นฟูนะครับ โดยผมได้มีแบตเตอรี่ลูกสีฟ้าเนี่ยนะครับ มาเสริมทับลูกหนึ่ง จี เอฟ จี เอช เจ็ดสิบห้า แอมป์นะฮะ มาเสริมทับเพื่อช่วย ในการ เสริมทับของผมเนี่ยนะฮะ กับคู่กับ Panasonic สีดำเนี่ยนะฮะ ลูกของผม ด้วยการทำให้ ระบบไฟ ดี ซี ให้มันไอ้นี่มากขึ้น ครั้งนี้นะฮะ ผมได้ทำการซื้อแผงเพิ่มมาอีกหนึ่งแผงนะครับ เพื่อ เวลาเราทำการฟื้นฟูแบตเตอรี่ลูกที่เราได้มาใหม่เนี่ย มันจะได้ไม่กระทบกับลูกแบตเตอรี่ลูกเก่าของเรานะฮะ และแผงที่ผมซื้อมาก็แผงตัวเดิมครับ ร้อยวัตต์เหมือนเดิม ให้มันคู่กันไว้ครับ เท่ากับว่าตอนนี้ผมมีแผงร้อยวัตต์เนี่ยสองแผงแล้ว แผงหนึ่ง เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่หลัก ส่วนแผงที่สองเนี่ยจะไว้ทำการฟื้นฟูนะครับ ถามว่าแผงเดียวได้ไหมได้ครับ แต่ตอนนี้พอดี ในอนาคตเนี่ยผมมีโครงการว่าเดี๋ยวผมจะใช้ไฟโซลาร์เซลล์ภายในบ้านด้วย ก็ ซื้อให้มันคู่กัน เรามีเงินแค่นี้เราก็เริ่มจากแผงน้อยๆไปก่อนครับ บริหารการจัดไฟ จัดการ ไฟในบ้านเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเรานะฮะว่าว่าเราจะใช้มันพอหรือว่ามันไม่พอ เพราะปกติจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ทั้งผมแล้วก็ลูกๆแล้วก็ภรรยาฮะจะไม่มีใครอยู่บ้านอยู่แล้วช่วงกลางวัน จะอยู่ก็ช่วงกลางคืน ก็คือเราจะใช้แบบผสมผสานกับไฟ ไฟหลวงนะครับ แต่เราไม่ได้ต่อเข้ากับไฟหลวงนะฮะ ก็คือหมายถึงว่า อาจจะต่อดวงไฟเล็กๆน้อยๆคือปิดไฟในบ้านแล้วก็ใช้ไฟ จากแบตเตอรี่ เป็นบางดวงนะฮะ แล้วก็บางจุดเราก็ใช้ ยู พี เอส อ่าเกินนอกรอบไปแล้วนะครับอ่านี้เราเราจะเข้ามาอยู่ ใน วงจรของเรานะครับก็คือขั้นตอนแรกผมก็จะทำการปรับเปิด การเนี่ยนะฮะ เปิดวงจร step up ก่อนนะครับ boost step up ปุ๊บไปที่ ตัวปรับตัวนี้นะครับตัวปรับ พี ดับเบิลยู เอ็ม รอบมอเตอร์ แล้วก็มาลงมาที่แบตเตอรี่ลูกสีฟ้านี่นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะทำขั้นตอนนี้ ผมก็ต้องวัดหนึ่ง แบตที่เราได้มาฟื้นฟูเนี่ยหนึ่งจะต้องมีสภาพแบบไม่บวมนะครับถ้าบวมมากก็ก็อย่ามานะฮะสองแผ่นธาตุถ้าแผ่นธาตุแตกมากก็อย่ามาเล่นเลยนะครับมันไม่คุ้มกันกับเวลาที่เราจะต้องสูญเสีย อุปกรณ์ที่ผมจะต้องมีการในการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับก็หนึ่ง ตัววัดนี่นะครับวัดค่า วัดค่าน้ำกรดของเขานะครับหนึ่ง แล้วก็อุปกรณ์ที่สองก็คือ ตัววัดค่า ซี ซี เอ นะครับซึ่งเราจะมาวัดน้ำกรดทุกช่องเลยนะฮะ ซึ่งคลิปเก่าผมก็พอพอมีสอนไปแล้วนะครับก็คือเราจะวัดน้ำกรดทุกช่องวัดค่า ซี ซี เอ แล้วเราก็จดไว้ ว่าแบตลูกนี้มีน้ำกรดมี ซี ซี เอ เท่าไหร่ หลังจากเราทำการวัดค่าเรียบร้อยปุ๊บตอนนี้ผมก็จะมาปรับ นี่นะครับ ปรับโวลต์ของเขานะครับด้วยการอ่า boost step up นะครับปรับขึ้นไป อันนี้ผมดัดแปลงให้มาตัวปรับอยู่ด้านนอกแล้วนะครับ ให้ปรับอยู่ที่สิบแอมป์นะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้ ตัวนี้คือแอมป์ ของ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับว่าเออเราก็ <coughs> ปรับไว้ที่อยู่ที่ประมาณสิบแอมป์ เพื่อทำการชาร์จลงแบตเตอรี่ ที่เรานำมาการฟื้นฟูนะครับ ถามว่าทำไมถึงใช้แอมป์สูงช่วงแรกผมแค่ใช้แอมป์สูงแต่ก็ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่นะครับแต่ลูกนี้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วว่า เจ็ดสิบห้า แอมป์ก็อยู่ที่ประมาณ หกหรือเจ็ด แอมป์นะฮะถ้าจำไม่ผิด คือหลักการของผมเนี่ยจะชาร์จจริงๆกันอยู่ที่ประมาณไม่เกินห้าแอมป์แต่สิบแอมป์ครั้งแรกเนี่ยเพราะว่าผมจะดูว่า แบตของเขาเนี่ย มีเซลล์ไหนตายบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่มีเซลล์ไหนตายผมจะถึงจะทำการฟื้นฟูต่อไปนะครับแต่ถ้าเกิดมีเซลล์ไหนตายถ้าตายช่องเดียว <coughs> และค่า วัดช่องอื่นเดือดดีเนี่ย ผมก็จะใช้สูตรลัดนิดนึงฮะ สูตรนี้มันไม่เกี่ยวกับ ไฟฟ้าเลยนะฮะอาจจะต้องมีน้ำยาเคมีบางตัวมาช่วย กัดเขานิดนึงเพื่อ ผมไม่อยากยิงเซลล์ฮะเพราะว่า มันต้องเจาะเจาะเสร็จเจาะพลาด ปัญหาถ้าเราจิ้มขั้วพลาดเนี่ยก็ปัญหาที่จะตามมาก็คือวงจรที่เราทำเนี่ยมันอาจจะเกิดการช็อต แล้วก็เกิดการเสียหายได้ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ถ้าเกิดผมทำวัดอย่างนี้แล้วเนี่ย ปรับไปที่ สิบ แอมป์แล้วเนี่ย ทำการชาร์จไปประมาณสัก สักพักหนึ่งอะฮะ ดูว่าเขา ทำปฏิกิริยาทุกช่องแล้วเนี่ย ผมก็จะปรับเขาลงนะครับ แล้วก็ ยิงตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมทำตามรูปวงจรที่ผมทำให้ดูนะที่อธิบายตามวงจรนะครับ อันนั้นนะฮะ อีกทีหนึ่งก็คือหมายถึงว่ายิงแผงโซลาร์เซลล์ผ่านตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม ปรับรอบมอเตอร์ แล้วก็ลงแบตเตอรี่เลย โดยที่ไม่ผ่านวงจร step up นะครับ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันแค่ สิบแปด โวลต์ ห้า แอมป์ มันไม่มีผล อันตรายต่อทำให้แบตระเบิดได้ฮะ คือเราจะใช้การสวิงของโวลต์นะครับครับ สวิงขึ้นสวิงลง สวิงขึ้นสวิงลง ส่วน พี ดับเบิลยู เอ็ม ปรับรอบมอเตอร์เนี่ย ผมจะปรับไปอยู่ที่ หนึ่งนาฬิกา ซึ่ง ถ้าประการทั้งปวงเนี่ย แอมป์ที่จะลงแบตเตอรี่เนี่ย มันก็จะไม่เกิน อ่า อ่า ห้า แอมป์อยู่แล้ว เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์เราอ่ะ มันมาแค่ ห้า แอมป์ แล้วก่อนที่ผมจะทำการ <coughs> ฟื้นฟูน้ำกรดตรงนั้นน่ะ ผมก็จะชาร์จไอ้ตัวเนี้ยนะฮะ สมมุติว่ามันเดือดทุกช่องแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ ปรับไปชาร์จในหมวดที่หนึ่ง ก็คือ อี พี หนึ่ง นะฮะ ที่ชาร์จแบตเตอรี่ลง สิบ อ่า ที่ผมตั้งไว้ สิบสี่จุดหก โวลต์นะฮะ คือผมจะปรับไปอยู่ที่หมวดนั้นก่อน ให้มันใช้มันชาร์จให้เต็มก่อน แล้วก็วัดน้ำกรดใหม่ เมื่อวัดน้ำกรดเสร็จแล้วเนี่ย ความเข้มของน้ำกรดเนี่ย มันได้เราก็จบ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ ผมถึงมาขั้นที่สองก็คือ ยิงแผงโซลาร์เซลล์ผ่านตัว อ่า พี ดับเบิลยู เอ็ม ปรับรอบมอเตอร์นะครับ ยิงตรงลง เพื่อให้ฟื้นฟูให้เขา ให้มีค่าน้ำกรด ให้เข้มขึ้น แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ค่า ซี ซี เอ มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยครับ แต่ครั้งนี้ครั้งนั้นคลิปนี้คงจะไม่ทัน เพราะว่า ช่วงที่ผมทำอยู่เนี่ย มันเป็นช่วงหน้าฝน ซึ่งมันอาจจะใช้เวลาหลายวัน ผมก็เลยมาพูดภาพรวมไว้ให้ดูก่อนว่า หลักวิธีการฟื้นฟูแบตเตอรี่ของผมเนี่ย มีดังนี้ <coughs> ก็คือ นำแบตมา ตรวจค่า ซี ซี เอ วัดน้ำกรด ทดลอง test ว่าทุกช่อง เดือดไหม ถ้าเดือดฟื้นฟูต่อ อันนี้นะครับ คือหมายถึงว่าจบอันแรกนั่นฮะ แล้วก็ย้าย ไปชาร์จอยู่ที่ สิบสี่จุดหก โวลต์ จนค่าแอมป์เนี่ยนะฮะ ข้างบนเนี้ยนะครับ เป็นศูนย์ เป็นศูนย์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทำการค่าวัดน้ำกรด วัดค่า ซี ที เอ ว่ามีการฟื้นฟูมาเท่า อ่า มีการฟื้นฟูมาเท่าไหร่ ค่าน้ำกรดเข้มไหม ค่า ซี ที เอ อยู่ที่เท่าไหร่ อ่า สมมุติว่าค่า ซี ที เอ อยู่ที่ สี่ร้อย สมมุตินะครับ อยู่ที่ สี่ร้อย ค่าน้ำกรดได้ไหม ค่าน้ำกรดยังไม่ได้ค่ามาตรฐาน ผมก็ย้าย กลับไป ใช้ ยิงตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมอธิบายในคลิปนะครับ อ่า ผิดจุดใน ในรูปแบบของวงจรนะฮะ ยิงตรงผ่านตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม ปรับรอบมอเตอร์เลย ปึ๊บ ตัวนี้นะฮะ ปรับรอบมอเตอร์ ก็โดยการปรับอ่า เราโยกจากที่เราชาร์จ สิบสี่จุดหก โวลต์ มาเป็นยิงตรงจากแผนผ่านตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม ลงแบตเตอรี่ โวลต์เขาจะมีการเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลง แต่ตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยผมจะปรับอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งนาฬิกานะครับ ปรับอยู่ที่หนึ่งนาฬิกา เราก็ทำการเคี่ยวเข้าไปครับ จนฝ่า น้ำกรดเขาจะได้ เมื่อน้ำกรดเขาได้ปุ๊บ เราก็หยุดทันที หยุดปรับเสร็จปุ๊บ เราก็วัดน้ำกรดอีกรอบนึงว่าทุกช่องไหมที่มันเข้ม ถ้ามีช่องใดช่องหนึ่งไม่เข้ม เราก็ทำการไปใช้งานก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ไม่เต็มอยู่ช่องเดียว แต่เต็มไปแล้วห้าช่องอย่างเงี้ย เราไปไอ้นี่เขามากๆเนี่ยและไอ้ห้าช่องที่ที่มันเต็มไปแล้วเนี่ย มันอาจจะเกิดการเซลล์ขาดได้ เพราะเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เราก็ทำการไปใช้งานก่อน ใช้งานเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการกลับมาชาร์จ ทำตามขั้นตอนแรกนะฮะ ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าแบตเตอรี่ที่ผมเอามาฟื้นฟูเนี่ย <coughs> ผมเอามา ไว้เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ด้วยครับ ถ้าลูกไหนดีๆ เราก็ อาจจะมีการเปลี่ยนเป็น ต้นทุนของเรา ก็คือหมายถึงว่าอาจจะมีการขายไปได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดมันไม่ดีเราก็เก็บไว้ใช้เอง เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียชื่อของเราด้วย เพราะว่าพวกเนี้ย แบตของเขาเนี่ยฮะสามารถเอามาเป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ได้แน่นอนครับ เพราะเท่าที่ผมดูๆแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อย ซี ซี เอ แต่ละลูกนะฮะ ซึ่งมันก็ ใช้งานในงานของโซลาร์เซลล์ได้ แต่งานโซลาร์เซลล์ไม่ใช่ว่า เราไปใช้งานหนักเลยนะฮะ ก็คือใช้งานไม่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 หนักมาก เราก็ดูเฉพาะบางจุดนะครับที่เรา ที่เราจะนำไปใช้นะฮะ ไฟนะครับ คือหมายถึงว่าไปผ่านตัวอินเวอร์เตอร์หรืออะไรก็ว่าตาม อ่าว่า ว่าแต่ท่านแล้วแต่ท่านเลยฮะว่าท่านจะเอาไปผ่าน ยู พี เอส ผ่านอินเวอร์เตอร์หรืออะไรก็ได้ครับ แต่ จุดที่ท่านต่อไปใช้งานเนี่ยจะต้องดูด้วยนะครับว่าอย่าให้มันโหลดเยอะ เพราะว่า พลังงานของเรานะฮะของแบตเตอรี่เราอ่ะมันน้อย เมื่อมันน้อยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาต่อวงจรเราได้ หลักการอ่าไม่ใช่หลักการครับ วิธีการของผมเนี่ยมันก็มีแค่นี้ครับ ไม่ยุ่งยาก คือสรุปตอนนี้ ผมซื้อแผงโซลาร์เซลล์ มาเพิ่มเป็นสองแผง แล้วก็มีน้อง ให้แผงโซลาร์เซลล์แปดสิบวัตต์มามาอีกหนึ่งแผงก็เท่ากับว่าผมมีทั้งหมดสามแผงแล้วนะฮะ คือเราจะทำยังไงให้ไฟที่ที่ ที่เรา สามารถหามาได้เนี่ยให้มันเก็บอยู่ในรูปแบบของแบตเตอรี่ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผม และครอบครัวเนี่ยส่วนมากจะไม่มีใครอยู่บ้านอยู่แล้วจะอยู่กันช่วงเย็น ช่วงนั้นก็สามารถชาร์จแบตได้เต็มที่เลยฮะ ผมก็เลยถึงคิดเอามาใช้ แบบนี้ครับ คือเราทำการเครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่ด้วยไปในตัว แล้วก็เราก็แบตเตอรี่ที่เราฟื้นฟูได้นำกลับมาใช้ ซึ่งมันจะประหยัดงบประมาณนิดนึงครับ ดีกว่าเราไปซื้อแบตลูกใหม่เลย ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้นะครับ รบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วย เพื่อจะทราบคลิปใหม่ๆหรือคลิปต่อไปว่าผมจะลงวันไหน ขอโทษทีนะครับ บางอย่างคลิปอาจจะนานหน่อย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมจะต้องมาทำการ ทดลองเองก่อน ว่ามันใช้งานได้ไหม ใช้งานได้จริงไหม ฟื้นฟูได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ วงจรที่ผมทำออกไปมันผมก็ไม่อยากให้คนที่ดูแล้วแล้วทำตามเนี่ย รู้สึกว่าไม่ เอ๊ะ มันทำงานไม่ได้จริง แต่วงจรเนี้ยมันทำงานได้จริงครับ แต่มันต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่าแผงเรา วัตต์มันน้อยนะครับ ต้องเข้าใจ ที่จริงแล้วใครมีแผง ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยใช้เป็นตัวหลักในการชาร์จลงแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ เวลาเรามาฟื้นฟูแบตเตอรี่เนี่ย เราจะได้ดึงพลังงานจากแผงหลักเนี่ยได้ได้เต็มที่หน่อย ตอนที่เราปรับบูสต์นะฮะ มันจะได้ดึงมาได้เต็มที่ แต่แผงผมมีน้อย ผมก็เริ่มน้อย น้อยๆไปเรื่อยๆก่อน และแต่แผง ยี่สิบสี่ โวลต์ยิงตรงลงแบตเตอรี่เลยไม่ได้นะครับ ผ่านตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ย แล้วเรายิงตรงลงแบตเตอรี่เลยเนี่ย โอกาสที่มันจะเสียหายมีสูงนะครับ อย่าไป อย่าไปทำตรงนั้นนะฮะ แต่แผงของผมมันแค่ร้อยวัตต์ ห้า แอมป์มันสามารถยิงตรงลงแบตเตอรี่โดยตรงได้ เพราะว่า แล้วเราก็อยู่ใกล้ๆมันด้วย ตอนที่เราทำนะฮะ ว่าปฏิกิริยาชั่วโมงหนึ่งเรามาวัดทีหนึ่งว่าเออน้ำกรดมันเข้ม มากน้อยแค่ไหน เราจะได้กะเวลายืดออกไปในการวัดอ่าวัดค่าน้ำกรดได้ ตอนที่เรายิง แผงลงตรงลงแบตเตอรี่นะครับ มันจะได้ไม่เกิดความเสียหายต่อแบตเตอรี่ ที่เราใช้อยู่ด้วย เมื่อค่ามันน้ำกรดมันเข้มแล้วเนี่ย เราก็ หยุดนะครับ วัดค่า ที ที เอ จบ เราจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เราเลยครับ ตอนนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นการฟื้นฟูสำเร็จแล้ว จบแล้ว เราก็ไม่นำแบตลูกใหม่มาฟื้นฟูต่อ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ อย่างเงี้ย วนเวียนไปเรื่อยๆ แบตเก่าเราสัก หก เดือนปีนึง เรากลับมาฟื้นฟูเขาหน่อยนึง เพื่อกระตุ้นให้ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ซัลเฟต ที่เกาะอยู่ที่แผง ที่แผ่นธาตุนะฮะ ให้เขาสลายออกไป ให้น้ำกรดของเขามีค่าเข้มขึ้น เมื่อน้ำกรดเข้มขึ้นเนี่ย การใช้งานของ อ่า ไฟของเราเนี่ย มันจะได้ ได้นานหน่อยนะครับ ถ้าน้ำกรดไม่เข้มเนี่ย การใช้ไฟของเราเนี่ย มันจะเร็วมากเลยฮะ ถ้าเกิดคุณลองสังเกตดูก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครที่มีแบต ตะกั่วกรดเนี่ยนะครับ คุณลองเอาค่าน้ำกรดไปลองวัดดูก่อนได้ วัดปุ๊บถ้ามันอ่อนเนี่ย แล้วคุณลองลองสังเกตดูว่าคุณใช้ไฟได้กี่ชั่วโมง สมมุติว่าตั้งไว้เหลือให้ให้เหลือแค่ สิบเอ็ด โวลต์ก็พอครับ แล้วคุณก็ลอง วัดดูว่าคุณใช้ได้กี่ชั่วโมง กับน้ำกรดเข้มเลยเนี่ยได้ค่า ได้ค่าตรงนี้เขาเลยเนี่ย ระหว่างสีขาวกับสีเขียวเนี่ยนะครับ ใช้ได้กี่ชั่วโมง ลองวัดกันดูได้เลยครับ ยิ่งน้ำกรดเข้มก็ยิ่งอยู่ได้นาน แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าเราไปซื้อน้ำกรดมาเติมนะครับ เราก็ทำการชาร์จแล้วก็ทำการฟื้นฟูเขาแบบนี้นะครับ จนน้ำกรดเขาเข้ม แค่นี้ครับ หลักการ หรือการฟื้นฟูแบตเตอรี่เนี่ย ง่ายๆนะฮะสไตล์ผม แต่ ต้องใจเย็นนะฮะ เพราะว่า วงจรที่ผมทำเนี่ย อันเนี้ยวัตต์เราน้อยนะครับ ต้องใจเย็นๆนะฮะ อาจจะต้องใช้เวลา สามถึงสี่ วัน ถ้าแดดดีๆก็ประมาณ สาม วันครับ ถ้าแดดไม่แดดไม่ดีเนี่ย อาจจะเป็นอาทิตย์เลยฮะ และยิ่งช่วงนี้ฝนตกด้วย ผมก็เลยลงคลิปช้านิดนึง เพราะว่า ผมมาลองฟื้นฟูลองใช้งาน ลองเอาไปต่ออินเวอร์เตอร์ อะไรหลายๆอย่างแล้วฮะ ว่าเออให้มันดีไหมแบบที่เราได้มาอะไรเงี้ย ถ้ามันใช้งานได้ดีเราก็พัฒนาต่อไปครับ ลอง แล้วก็ส่วนคลิปต่อไปอาจจะเป็นเกี่ยวกับ เนี่ยนะฮะ ตัวปรับความถี่ ก็ไม่ไม่แตกต่างจาก วงจรตรงนี้สักเท่าไหร่หรอกครับ แค่อาจจะต่อรีเลย์เพิ่มเข้าไปเพื่อ เวลาเรายิงแสงอ่าผิดจุดยิงไฟจากโซลาร์เซลล์เข้ามาในตัวเครื่องเลยเนี่ย มันจะได้แยกกันเป็นชัดเจน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ